เดี๋ยวเอาละเราจะมาเล่น
ดูให้เต็มตานะครับท่านผู้ชมดูให้เต็มตาครับ
โอ้โหนะมามาตั้งใจเล่นกันเลยโอเค agar.io ใช้ชื่อเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าอากาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เอกา
อ่าโอเค
จังแม่งไม่ต้องพูดละชื่อเกมนะ
อืม โอเคครับ โอ้
พูดให้
โอ้โอ้แหลกแหลกเออ
เขาว่าไม่ใช่แหลกหรอกแกเล่นมือเดียวเองอ่ะกูดักแหลก
หำเล็กหำเล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หำเล็กหำเล็ก
เดี๋ยว
หำเล็ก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 
แหลกแหลกแหลกอย่า
หำเล็กหำเล็กหำเล็ก
มันแหลกเลย
เล็ก หำเล็ก
ไอ้กายอย่าเอามือ
กายไปให้มันกินเลยกายเอาอย่างนั้นแหละ
เอ้ยอย่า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 ก่อกวนนะพีท
เอ้ยอย่าไม่
เฮ้ยไม่ก่อกวน
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ my goodness โอ้ใครว่าชื่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดโอ้ย
เฮ้ยอย่าก่อกวน
ให้มันกินเลยนั่นแหละนั่นแหละเย้
เครื่องแหลกเครื่อง
อย่าก่อกวนนะพี่กูบอกแล้ว
บา
ตาเขาแล้ว
ไม่ตาค่า
เล่นเล่นต่อเล่นต่อเลยกายไม่ต้องให้มันเล่น
เขาเออเราจะเราจะมาพิมพ์ชื่อกันเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว พิมพ์เองเอ้ย
ชื่อมันเล่นแต่ชื่อพี่เลพี่เลนะมึงเนี่ย
ชื่อนี้เป็นมงคลมากเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนภาษา
เออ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 
ชื่อพี่เลนมากเลยเต้
เออติด เอ้ยอยาไกลเดี๋ยวมันก็โอ้โห
แกต้อง
เฮ้ยนาซานาซาอย่ากินเรา
กูคือนักแต่งชื่อที่เลนที่สุดในสามร้อยโลกซะด้วย
นาซา สามล้านโลกเลยแหละ
ไม่เชื่อ ก็มีคนอีกมากทั่วโลกที่แต่งชื่อตะเคียน
เฮ้ยเอ้าห้องเลยเอ้ยแดกมันเอ้ย
แล้วคนผู้ชมอ่านออกเลยว่าเขียนว่าอะไรนะ
เอ้ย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 อย่าอย่าไอ้กายอย่า no
โอ้
แกต้องไปกินอะไรเล็กๆใช่ไหม
no ใช่ทำไมวะ
กายแกต้องดูมันเล่นก่อนแก
เอาละ เนื่องจากเราแย่งกันนั่นเอง โอ้โห ดูกินเลยอ่ะเอ้ย
ว่าคนรู้
เอาใหม่เอาใหม่
สามเจ็ดนี้
เออเออไอ้ให้การลองเล่นดู โอเค
พี่กายครับ
ต่อไปตากูนะ
อ่าอ่า
ให้เธอเป็นนายในใจฉัน
เนื่องจากมันกระตุก
ตอนนี้ใครอยู่อันดับหนึ่ง
เออตอนนี้นะ
เนื่องจากเราได้
ชื่ออะไรวะเนี่ยไม่รู้
เดี๋ยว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 
ชื่ออะไร ชื่ออะไรบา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 
บรานาน่าแบบ
ไม่ใช่
มาแล้วเนี่ยนี่ไง
เออ
เกมเพิ่มเครียด
เอาอย่ามาบัง
เออ
เฮ้ย
อ่าฮะตอนนี้
ให้เธอเป็นนาย
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะติด
ดูดูดูนี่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 ดู
เพราะว่าคลิปนี้คงจะมีคนไม่ชอบเยอะนะ
อะไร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 
นี่นะครับ ชั่ว
เออเลิกถ่ายเลิกถ่ายเลิกถ่ายจบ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 